ครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผม channel เล่นเกมกันนะครับ วันนี้ผมมีอะไรมาบอก ผมจะได้สัตว์แดงแล้วหลังจากเล่นมา2 เดือนกว่านะ ยังไม่มีสัตว์แดงเขาเลยแม่งแต้มดวงไม่ถึงจริงๆอาศัยนี่ครับผม อาศัยเก็บมังกรแดงเอา <laughs> ถามว่ามังกรแดงได้มาจากไหนเดี๋ยวผมจะไล่คือมันจะต้องทำ quest เอานะ ทำ quest พวก เนี้ย เห็นไหมว่า พวกคำขอพวก quest ต่างๆเดี๋ยวนะ เนี่ยจะได้ quest ละ2ละ2ไล่ทำจริงจังประมาณ2 อาทิตย์เนาะ เนี่ยครับผม มันก็จะอยู่ในคำขอนะ แล้วก็อยู่ในภารกิจ ภารกิจมีไหมวะลืมจำไม่ได้ ภารกิจไม่น่ามีนะอยู่ตรงคำขอแหละแล้วก็ได้มาจากลงไอ้นี่ ลงสำรวจตระกูลได้มา มันจะได้ลงครั้งแรกมา20ใช่ไหม20 20 20แล้วก็ท้าดวลเผ่าอีก20เนี่ยครับอันนี้ผมยังไม่ผ่านเนี่ย ท้าดวลเผ่า10อันนี้ผมยังไม่ผ่านด้วยยังไม่ได้ แล้วก็ได้มาจาก จู่โจมบอสครับผมจะมีครั้งแรก เนี่ยได้มา15ตัวเมื่อกี้ผมเพิ่งผ่านตะกี้เลย15ตัวได้มา ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปแลกกัน โอ้โหดีใจตื่นเต้นมือสั่นเลย สัตว์แดงตัวแรก อันนี้ปะ วิชาไม่ใช่นะอย่าแลกผิดนะแลกผิดนี่ ปุ่มชิปนี่หายเลยนะ เพื่อรับศิลาวิญญาณหายาก อันนี้ล่ะ น่าเป็นอันนี้แหละศิลาวิญญาณ สร้างไปแล้วผม โอเค จะได้เป็นหีบแดงอันนี้มาเนาะ1 ใน 12วิญญาณหายาก ใช้ไป อุ้ย2 วันเลยเหรอ ตั้ง2วันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมรอคนในกิวกดช่วยก่อนแล้วก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหน2วันเลยเหรอวะกดเร่งไม่ได้เหรอ ปึ๊บโอ้ไม่ต่างกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว เอาไว้เจอกันตอนเปิดแล้วกัน